สวัสดีค่ะแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็มาพ้อกันกับแม่ต้อยอีกคือเก่าเนาะค่ะ อย่าฟ้าวฮ้อง สมคิด สมคิดรายงานตัวครับผม รายงานตัวครับมื้อนี้สมคิดก็มาเด้พี่น้อง อย่าฟ้าวสิไปปล่อยอยู่ <laughs> ฮ้อง ฮ้องหัวพ่อจังกาอยู่ เดี๋ยวนั่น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  นั่นนั่นนั่งลงดีๆสิปล่อยถ้าบ่นั่งบ่ปล่อย นั่งลงก่อน นั่งนั่งดีๆเงียบเงียบสงบ เงียบ <laughs> เงียบสงบก่อน นั่นแล้วจังสั่นตัว เว้าให้มันหูความตัว ว้าย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว แท้สมคิด สมคิด สมคิดโอ้ย ไป ออกมาบัดนี้ออกมา ออกมาเร็ว ออกมาดิล่ะ ออกมาไปออกเป็นบ่ออกเป็นบ่ออกเป็นบ่พี่ออกตรงนี้ ออกมานี่ออกมานี่เร็วๆออกมา ออกมาให้เป็นบ่นั่น <laughs> สอง อ่าน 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 หยอกอ้าย เฮ้ยอ้ายเข้าไปแล้วเห็นบ่ บ่กล้าเข้าไป เฮ้อเฮ้อ <laughs> ได้ยินเสียงบ่ <laughs> หยอกกันคัก เอา ขี้ดื้อจอมซน เนี่ย อ้ายบ่อยากหยอกนำติละเพิ่น อ้ายบ่อยากหยอกนำติละเพิ่น อ้ายค้านหยอกนำ เอา หาวดองดองอยู่ผู้เดียว พูดล่ะ อ่ะอ่ะ อย่ากัดน้องเด้ออย่ากัดกัน สมคิด อย่ากัดน้องเด้อ ตื่นเช้าขึ้นมาก็หาวดองดองน้ำอ้ายพุ่นน่ะ อ่ะสมอย่าเฮ็ดน้องเด้ สมคิดอย่าเฮ็ดน้องเด้อสมคิดมันดอกก็เชื่อ น้องหยอกน้องหยอก เนื้อ เขาบ่มักหยอกคือเพิ่นติล่ะ เฮ้ย สิล่ะพี่น้องตื่นขึ้นก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะ หยอกหมู่ อ้ายเพิ่นบ่มักหยอกปานใดเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะ นั่งอยู่พู้น มาหยังบัดมาหยัง ไปหาอ้ายพู้น เอ้อ เหยียบตีนแม่ โอ้ บักขี้ดื้อเอ้ย เอ้า พากันไล่นกบัดเอ้า ค่ะบัดนี้ก็ พี่น้องบัดนี้ก็แม่ต้อยก็สิ ขอตัวไป เฮ็ดเวียกก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิได้ไปหาอาหารให้เพิ่นพู้นล่ะสวยจักหน่อยพู้นล่ะแม่ต้อยก็จั่งสิ เอาอาหารมาให้เพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ก็ปล่อยออกจากกรง ปล่อยเพิ่นออกจากกรงแล่นเล่นอยู่พู้นล่ะพี่น้อง อันยามเก่าพู้นล่ะสวยๆเดิมๆคือเก่าพู้นล่ะค่ะก็จั่งสิเอาอาหารมาให้ น้องหิวกินเนาะค่ะมื้อนี้อ้ายอยู่นำหยอกอ้ายอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ต้อยขอตัวไปเฮ็ดอาหารเฮ็ดหยังก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสวยจักหน่อยแม่ต้อยก็ สิได้มาเอาให้เพิ่นเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ บัดนี้ก็ แค่ ได้เวลาให้อาหาร ลืมข้าวได้เวลาให้อาหาร อันน้องหิวแล้วเนาะค่ะเนาะเอาก็จะมาเบิ่งค่ะเบิ่งพี่น้อง มานั่งถ่าพี่น้อง นั่งถ่านั่งถ่าแม่ต้อย เอ้ยหิวแล้วสมอจังมานั่งถ่าเดี๋ยวเด้อ ค่ะก็จะเป็นอาหารเพิ่นคือเก่าเนาะค่ะ อาหารน้องหิว คลุกใส่คือเก่าล่ะค่ะคลุก หัวอาหารเม็ดหัวอาหารเม็ดคลุกใส่กับ อาหารเหลวคือเก่าล่ะพี่น้อง คันบ่คลุกใส่มันก็บ่กินเด้พี่น้องต้องคลุกใส่จั่งซี้ล่ะค่ะซุมื้อ ค่ะ อันนี้อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นของน้องหิวจะเป็นของน้องหิวเนาะค่ะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นของ ของสมคิดค่ะ สมคิดคลุกใส่ปลากระป๋องค่ะ ของสมคิดจะคลุกใส่เป็นปลากระป๋องเนาะค่ะ อ๋อเดี๋ยวเอามือออกก่อนพี่น้อง ค่ะก็ จะเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเพราะว่า เดี๋ยวเด้อค่ะ ของ ของน้องหิวก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ มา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 กินขาขากินแล้วพี่น้อง ขากินมากินพี่มา นี่อันนี้ก็เป็นของน้องหิว อันนี้ก็จะเป็นของน้องหิวเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ต้องกินคนละหมองกับอ้ายสมคิดค่ะ แซ่บบ่มื้อนี้ หืม แซ่บบ่ ยำโคมโคมเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปให้อ้ายเพิ่นก่อนค่ะ ต้องให้กินคนละหม่อง ขั้นจันก็เหือ ขั้นจันก็สิเหือใส่กันเนาะค่ะเพราะว่า ต้องกินคนละหม่องค่ะ เดี๋ยวเดินล็อกอ้ายล็อกน้องไว้ก่อนสมคิดเดี๋ยวน้องสิออก มาสมคิดมา สมคิดมามากินนี่แล้ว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 นี่ก็จะเป็นของสมคิด ของสมคิดเนาะค่ะเพราะว่าจะใส่ ปลากระป๋องมาสมคิดมา กินใกล้ๆกัน แต่มันเหือใส่กันพ่อพี่สมคิดมาพี่มากินพี่มาอ่ะ มานะ เร็ว มาเร็วๆมา กิน อันนี้ก็จะเป็น เป็นของสมคิดเนาะค่ะ ต้องกินนั่นคนละหม่องพี่น้องถ้าบ่กินคนละหม่องบ่ได้ สิเหือใส่กันเนาะค่ะ สมคิดก็จะกินอยู่ข้างนอก ใส่กับปลากระป๋องเพราะว่า แม่ต้อยก็เฮ็ดจั่งซี้ให้กินซุมื้อล่ะค่ะ เดี๋ยวไปหาคุณชายข่อยก่อนบัดนี้ ส่วนคุณชายข่อยก็กินห้อมสิหมดล่ะพี่น้อง ก็กินเก่งแท้ว่า ฮะ กินห้อมหมดล่ะพี่น้อง คมเบาคมเบา พอนะ เออ คุณชายข่อย กินอยู่ได้อพี่น้องเพราะว่า แม่ต้อยก็สิเกียเพิ่นมื้อละสองคาบเนาะค่ะ เพราะว่าเกียคาบเช้ากับคาบยามแลง ก็สิให้ประมาณซ้ำนี่ล่ะค่ะถ้าให้น้อยกว่านี้เพิ่นสิบ่อิ่มพี่น้อง ให้เที่ยละครึ่งกะละมังค่ะ ให้เที่ยละครึ่งกะละมังเนาะค่ะ เพราะว่า ถ้าเฮาให้เพิ่นน้อยกว่านี้เพิ่นจะบ่อิ่ม เพิ่นจะบ่อิ่มเนาะค่ะ โอ้ย กินนะกิน เกียบเมดพี่น้อง แน่ เกียบเมดค่ะ ลงน้ำได้บัดนี้ กินอาหารแล้วก็สิมาลงน้ำ ลงน้ำลงในกะละมังน้ำกินอาหารแล้วก็สิมาลงน้ำจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง อ๋อ บ่ต้องไปแนมมันดอกนกนั่นเอาบ่ได้ดอกเห็นนกบินมาแล้วแนมพี่น้อง เอา น้ำก็ต้งให้สองกะละมัง มักไปลงกะละมังนั่นพี่น้อง เอาตีนแซ่ซื่อๆตีนหนึ่งเนาะค่ะ ส่วนไอ้สมคิดก็สิอยู่ข้างนอกพุ่นค่ะกินอยู่ข้างนอก อิ่มแล้วยังโอ๊ย จามใส่หมู อิ่มแล้วบ่ เดี๋ยวกินแล้วก็อยู่ในนี่ซะก่อนอย่าฟ้าวออกไป คันออกไปแล้วก็สิไปกัดกัน เพราะว่าช่วงให้อาหารเพิ่นอยากอันนี้กันแน่จักหน่อยอยู่ อยู่ในหันล่ะซะก่อน กินแล้วแล้วก็อยู่ในนี่ล่ะ ช่วงยามกลางเว้นแดดร้อนๆจังค่อยอั่น ออกไปเล่นน้ำอ้ายทั้งนอกเพราะว่าถ้ากินอาหารแล้วแล้วย่านเพิ่นไปกัดกันเนาะค่ะ อ่ะไปไปไปกินให้มันหมดละ นะพี่น้องเพิ่นถือกะสิค่อยเล่มกินยวงสิล่ะค่ะจนหมด เพราะว่าแม่ต้อยสิเจียเช้ากับเจียแลง ยามเพิ่นนั่นนี่เพิ่นก็สิมาเล่มกินจังซี่ล่ะค่ะเล่มกินจนเจียหมดเด้พี่น้องนี่นี่จังน้อยนี่ก็หมดพี่น้อง เหลือหน่อยๆนึง เนาะค่ะ ก็เหลือประมาณบ่หลายเพิ่นก็สิเล่มกินจนหมดล่ะ หิวจอมซนยามมื้อเช้ามาดื้อคักโอ้ยแม่ต้อยบ่ทนสิไล่ ออกนอกบ้านคันเผลอ มื้อนี้บ่อั่น บ่ตะคุบแม่ต้อยปานใดเพราะว่า แม่ต้อยบ่เว้านำเพิ่นตอนปล่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามีอ้ายสมคิดอยู่นำ อยู่ในหันล่ะซะก่อนจะฟ้าวออกมา อันนี้ละ จักหน่อยจังออกมา ค่ะบัดนี้ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะบัดนี้ก็ แม่ต้อยก็สิได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นคือเก่าล่ะค่ะ โอ้ยหิวเอ้ยหิวคุณชายข่อย ก็แม่ต้อยก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่ติดตามแม่ต้อยที่เป็นกำลังแรงใจให้แม่ต้อยค่ะทุกๆคลิปมาคือซุมื้อล่ะค่ะมีหยังมีหยังแม่ต้อยก็สิเฮ็ดให้ลงอันบ่อันนี้ดอกพี่น้องบ่ขี้คร้านลงดอกว่าตาพี่น้อง เบิ่งเนาะค่ะว่าแต่พี่น้องเบิ่งให้กำลังแรงใจแม่ต้อยก็สิเฮ็ดลงให้เบิ่งซุมื้อจั่งซี้ล่ะค่ะ ขอขอขอบคุณแล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะที่ติดตามแม่ต้อยให้กำลังแรงใจแม่ต้อยเสมอมาเนาะค่ะ กำลังแรงใจแม่ต้อยกับน้องหิวเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นคลิปใดคลิปใดก็ กำลังแรงใจจากพี่จากน้องก็ดีเสมอ อันทุกคลิปเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้แม่ต้อยก็เอาไว้ซ้ำนี่ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ เบิ่งพี่น้องเข้าบ้านละพี่น้อง ลูกชายข่อยเข้าไปในบ้านละพุ่น กินข้าวอิ่มแล้วก็สิเข้าไปในบ้าน เขาไป <laughs> เขาไปนั่งโตดโปดอยู่ในบ้านพุ่นพุ่นละช่วงกลางเว้นแม่ต้อยก็จังสิอั่นปล่อยใหม่เนาะค่ะ